ท่านผู้ว่าการภาค ท่านผู้นำภาค นายกสโมสร และโมบิลโรเทเรียนครับ ผมอดีตนายก Likit Limrojruay นะครับ ทำหน้าที่ประธานอนุกรรมการบริการสื่อสารสาธารณะ ในคณะกรรมการภาพลักษณ์และการสื่อสารสาธารณะ ภาค 3350 โรตารี่สากล ปี 2563 ถึง 2564 ครับ ในปีโรตารี่เปิดแนวทางสร้างโอกาสครับ วันนี้ผมจะมาสรุปในส่วนของภารกิจของคณะอนุกรรมการบริการสื่อสารสาธารณะที่เราทำมาตลอดทั้งปีที่ผ่านมานะครับ ภารกิจของเรานั้นก็คือการทำอย่างไรก็ได้ให้ภาพลักษณ์ของโรตารี่นั้นออกสู่สาธารณะนะครับ ที่สำคัญเป็นภาพลักษณ์ที่ถูกกำหนดขึ้นภายใต้แนวทางหรือคำแนะนำของโรตารี่สากลนะครับ เรื่องแรกเลยที่เราทำในปีของเราก็คือการพัฒนาความรู้เรื่องของการสื่อสารยุคใหม่ในยุคดิจิตัลนะครับ ที่เครื่องมือออนไลน์นั้นเข้ามามีบทบาทสำคัญในการสื่อสารนะครับ เราก็ได้เชิญคุณโสรดาสอนประสิทธิ์นะครับ ซึ่งท่านเป็นเลขาธิการสมาคมโฆษณาดิจิตัลแห่งประเทศไทยนะครับ ท่านได้มาพูดมาให้ความรู้ของกองสื่อต่างๆ ให้กับพวกเราที่เป็นโรเทเรียนนะครับ ในการสัมมนาสมาชิกภาพ ภาพลักษณ์และการสื่อสารสาธารณะนะครับ เมื่อวันที่ 1 สิงหาคมปีที่แล้วนะครับ ที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์นะครับ หลังจากวันนั้นก็เป็นแนวทางให้แต่ละสโมสรนะครับนำความรู้เรื่องของเทคโนโลยีในช่องต่างๆนั้นไปใช้ว่าเราจะสื่อสารอย่างไรกับสังคมภายนอกนะครับ ภารกิจที่ 2 ก็คือการพัฒนาสถานีข่าว Rotary New Thailand นะครับ ให้เป็นสถานีที่โรตาเรียนทุกคนนั้นได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการใช้นะครับ รวมทั้งได้เป็นสถานีที่สื่อสารระหว่างโรตาเรียนกับประชาชนทั่วไป สื่อสารระหว่างโรตาเรียนกับองค์กรต่างๆด้วยนะครับ เราได้พยายามส่งเสริมให้ปฏิบัติการคุยข่าวโรตารี่เนี่ยนะครับ ที่ท่านอดีตนายกสุกิจท่านเป็นผู้ริเริ่มเนี่ยนะครับ ให้มันเกิดกระบวนการการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงจากทุกภาคส่วนนะครับ ที่สำคัญสถานีข่าวนี่เนี่ยก็เป็นสถานีที่ทั้ง 4 ภาคได้เข้ามีโอกาสในการใช้ร่วมกันด้วยนะครับ โครงการที่ 3 ที่เราทำคือการพัฒนาภาพลักษณ์สาธารณะ โดยที่มุ่งเน้นให้สโมสรนะครับ ใช้ภาพถ่ายหรือว่าวิดีโอที่มุ่งเน้นการสื่อว่าเรานั้นลงมือทำด้วยตนเองภายใต้หลักที่ว่า People of Action ก็คือเราต้องลงมือทำนะครับ เราเน้นการนำภาพที่สื่อว่าโรทาเรียนนั้นไปผู้ลงไปปฏิบัติการในชุมชน ลงไปช่วยเหลือประชาชน ลงไปบริการอาชีพ ด้วยการไปสอนอาชีพ ลงไปให้บริการเรื่องของน้ำสะอาดอะไรก็แล้วแต่นะครับ โดยมุ่งเน้นว่าภาพที่สื่อออกไป ที่สาธารณะต้องเห็นเนี่ยต้องเป็นภาพที่สะท้อนว่าเราลงมือทำไม่ใช่เป็นการยืนแบบหมู่ไม่ใช่เป็นการถ่ายรูปมอบของแล้วก็จบนะครับแต่เป็นภาพที่เราได้ลงไปปฏิบัติการจริงนะครับซึ่งในภารกิจนี้เนี่ยนอกจากจะส่งเสริมแล้วเรายังได้มีส่วนร่วมในการเป็นกรรมการคัดเลือกภาพนะครับเรามีการคัดเลือกภาพที่เรียกว่า People of Action ในระดับภูมิภาคด้วยนะครับเราได้คัดเลือกภาพในภาคเราส่งไปประกวดนะแล้วก็ต้องบอกว่าในภาพที่เราส่งไปใน3ภาพเนี่ยก็มี2ภาพที่เราได้รางวัลกลับมาในระดับภูมิภาคด้วยนะครับ สิ่งที่ 4 ที่เราทำนะครับก็คือเรื่องของตัวระบบปฏิบัติการภายในเว็บไซต์สโมสรนะครับก็คือ rotary3350life.org นะครับอันนี้ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้พยายามที่จะรักษาฐานข้อมูลนะครับเนื่องจากตลอดเวลา 2-3 ปีเนี่ยได้มีหลายสโมสรเข้าไปใช้งานแล้วก็ใส่ข้อมูลไว้นะครับเราก็ได้มีการรักษาฐานข้อมูลรวมทั้งพัฒนาโมดูลต่างๆในการเข้าถึงที่มักจะมีคนบอกว่ามันยังเข้าถึงยากมันดูหน้าตาไม่ค่อยสวยงามก็ได้มีการพัฒนานะครับแล้วก็ในปีหน้าเนี่ยเราก็จะใช้ เว็บไซต์ตัวนี้เป็นเครื่องมือภายในของสโมสรถือว่าเป็นขับเว็บไซต์คือเป็นเว็บไซต์ของสโมสรนะครับ แล้วก็ภารกิจสุดท้ายที่เราทำในปีที่ผ่านมานี้นะครับคือการพัฒนาช่องทางสื่อสารสาธารณะออนไลน์นะครับที่เรามีการปรับปรุงแล้วก็ยกเครื่องนะครับตัว Facebook Fanpage Rotary 3350 org อันนี้เป็นภารกิจแรกเลยที่เราเริ่มทำนะครับโดยมีท่านอดีตนายกสุวิมลเนี่ยท่านก็เป็นผู้รับผิดชอบนะครับนอกจากนั้นเราก็ได้สร้างช่องทางสื่อสารครับในปีนี้เราได้เตรียมการไว้นะครับเพื่อจะให้สู่ปีต่อไปเนี่ยใช้งานได้คือตัว Twitter ก็ดี Instagram ก็ดีหรือว่า TikTok นะครับเราได้มีการสร้างช่องทางสื่อสารไว้เรียบร้อยและก็พร้อมที่จะปฏิบัติการใช้งานในปีโรตารี่เปลี่ยนชีวิตด้วยจิตบริการนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นภารกิจทั้งหมดที่คณะอนุกรรมการบริการสื่อสารสาธารณะภาค 3350 โรตารี่สากลนะครับภายใต้คณะกรรมการภาพลักษณ์และการสื่อสารสาธารณะเราได้ทำมาตลอดทั้งปีที่สุดนี้ผมต้องขอบคุณคณะกรรมการคณะอนุกรรมการทุกท่านนะครับรวมไปถึงสโมสรท่านนายกสโมสรในรุ่น116ทุกท่านนะครับตลอดจนมมิตรโรตาเรียนที่เราด้วยการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้มันออกสู่สาธารณชนนะครับแล้วก็เพื่อให้อุดมการณ์เจตนารมณ์ของการบริการเหนือตนนั้นให้ไปสู่คนทุกคนขอบพระคุณครับ